拾金不能不昧 อดไม่ได้ที่จะหยิบของผู้อื่น 大象老师把小熊的妈妈请到学校里来 คุณครูช้างเชิญแม่ของหมีน้อยมาที่โรงเรียน 可奇怪的是，大象老师并没有去讲课，而是走到熊妈妈的包前，拿包就往外走。ที่แปลกคือ ครูช้างไม่พูดอะไร แต่เดินไปที่กระเป๋าของแม่หมี หยิบกระเป๋าแล้วเดินออกไป 熊妈妈急忙叫住大象老师，说：“老师，你拿着我的包去哪？”แม่หมีรีบหยุดครูช้างและพูดว่า อาจารย์ คุณจะเอากระเป๋าของฉันไปที่ไหน 大象老师说：“什么？你的包？这包是我刚在教室里捡到的，现在它归我了。”ครูช้างพูดว่า อะไร นี่คือกระเป๋าของคุณเหรอ ฉันเพิ่งพบกระเป๋าใบนี้ในห้องเรียน และตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว 熊妈妈又气又急地说：“你这是什么老师呀？拿了别人的东西，硬说归你了。”แม่หมีพูดอย่างโกรธเคืองและกังวล คุณเป็นครูแบบไหนกัน คุณเอาของคนอื่นมาและยืนยันว่ามันเป็นของคุณ 大象微笑地说：“这可是我和你学的，你不是告诉小熊，谁捡到的就归谁吗？”ช้างยิ้มแล้วพูดว่า นี่คือสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากคุณ คุณบอกไม่ใช่หรือว่าใครก็ตามที่หยิบของได้ก็เป็นของเขา
มันจะเข้าช่วง
最后，大象老师把把包还给了熊妈妈，语重心长地说：“父母是孩子的第一任老师，不要失职呀。”สุดท้ายครูช้างก็คืนกระเป๋าให้คุณแม่หมี และกล่าวอย่างจริงใจ ว่า พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก อย่าละเลยที่จะอบรมสั่งสอนลูก ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ